สวัสดีค่ะนักเรียนครูชื่อวราพรศรีลาหรือครูกบนะคะสอนวิชาทัศนศิลป์ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ซึ่งวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องศัพท์ทางทัศนศิลป์ ซึ่งมีจุดประสงค์การเรียนรู้ดังนี้นะคะ 1. นักเรียนเข้าใจถึงความสำคัญของศัพท์ทางทัศนศิลป์ 2. นักเรียนสามารถบรรยายและจำแนกศัพท์ทางทัศนศิลป์ได้ค่ะ คำศัพท์คำแรกที่เราจะเรียนนะคะการตัดปะหมายถึงงานที่เกิดจากการฉีกการตัดการปะของกระดาษหรือเศษวัสดุชนิดอื่นค่ะจากนั้นนำมาทากาวประกอบกันให้เกิดเป็นภาพเกิดเป็นผลงานเหมือนตัวอย่างภาพนี้นะคะเขาใช้กระดาษหลากหลายสีสันค่ะฉีกแล้วประกอบกันให้เกิดเป็นภาพบ้าน คำศัพท์ต่อมาค่ะการหล่อการหล่อนั้นนะคะเป็นงานประติมากรรมอีกรูปแบบหนึ่งที่ต้องอาศัยแม่พิมพ์เป็นหลักค่ะตัวอย่างเช่นนะคะด้านหลังตรงนี้ก็คือแม่พิมพ์ตรงกลางนะคะก็คือตัวผลงาน เหมือนภาพด้านล่างอันนี้เกิดจากการหล่อโดยความร้อนเมื่อแห้งแล้วนะคะเราก็จะแกะแม่พิมพ์ออกก็จะเกิดตัวผลงานขึ้นมาค่ะ คำศัพท์ต่อไปค่ะสัจจนิยมหมายถึงงานที่มีลักษณะการวาดภาพที่เสมือนจริงตาเรามองเห็นอย่างไรเราก็วาดไปแบบนั้นเลยนะคะเหมือนในตัวอย่างภาพนี้ภาพนี้เป็นวิถีชีวิตของชาวนากำลังเกี่ยวข้าวอยู่ คำศัพท์ต่อมาค่ะนามธรรมนามธรรมนั้นเป็นงานศิลปะที่วาดโดยการตัดทอนรูปร่างรูปทรงสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปนะคะเหมือนในตัวอย่างนี้อันนี้เป็นภาพใบหน้าคนแต่ดูลักษณะการลงสีนะคะนักเรียนมีการไล่น้ำหนักหรือว่าแม้กระทั่งการร่างภาพรูปร่างรูปทรงเขาก็จะแปลกตาออกไปจะตรงข้ามกับคำว่าสัจจนิยมโดยสิ้นเชิงเลย คำศัพท์ต่อมานะคะหัตถศิลป์คืองานศิลปะที่อาศัยทักษะฝีมือและความชำนาญค่อนข้างมากนะคะตัวอย่างเช่นการลงรักปิดทองการทำตุ๊กตาหุ่นกระบอกหรือการสานปลาตะเพียนแม้กระทั่งภาพด้านล่างนะคะเป็นการวาดลายไทยลงบนแจกันลงบนกระเป๋าค่ะ คำศัพท์ต่อมาจิตรกรรมคืองานศิลปะที่เกิดจากการขีดการเขียนของสีนะคะลงบนพื้นระนาบเพื่อให้เกิด2มิติขึ้นมาเหมือนในตัวอย่างรูปนี้ค่ะอันนี้เป็นภาพวาดบรรยากาศยามเช้านะคะก็จะมีใบบัวมีทุ่งดอกบัวข้างหลังนะคะก็จะเป็นทิวเขาเป็นภาพบ้านค่ะ คำว่าหุ่นนิ่ง คืองานศิลปะที่วาดวัตถุหรือสิ่งของที่ไม่ขยับค่ะ ตัวอย่างเช่นในภาพนี้นะคะ เป็นผลงานสีน้ำ ศิลปินเลือกวาดภาพกล้วย ผลไม้แจกัน โดยใช้ลักษณะการวางการจัดภาพเพื่อให้เกิดองค์ประกอบของภาพที่น่าสนใจค่ะ คำศัพท์ต่อไปนะคะ มัณฑนศิลป์ คืองานศิลปะที่เกิดจากการออกแบบ มีความสวยงามและเน้นประโยชน์ใช้สอยเป็นหลักนะคะ นี่เลยค่ะ ตัวอย่างเช่น การออกแบบตกแต่งภายนอก การออกแบบตกแต่งภายใน การออกแบบตกแต่งภายนอกนะคะ คือการออกแบบสวน การออกแบบสถานที่ต่างๆ เป็นต้นค่ะ ส่วนการออกแบบตกแต่งภายใน ก็คือการออกแบบห้องนอน การออกแบบห้องน้ำนะคะ เป็นต้น เหมือนในภาพตัวอย่าง ภาพนี้ก็เป็นการออกแบบห้องนอนนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ คำศัพท์ต่อมานะคะ ประติมากรรม เกิดจากการปั้น การเชื่อม การหล่อของวัสดุนะคะ งานประติมากรรมนั้นแบ่งออกเป็น 3 รูปแบบด้วยกัน 1. นูนต่ำ 2. นูนสูง และก็ 3 ลอยตัวค่ะ นูนต่ำนั้นนะคะ มีลักษณะการนูนเพียงแค่นิดเดียวค่ะ นูนสูง นูนได้ด้านหน้า ด้านข้างซ้าย ด้านข้างขวา เหมือนในรูปเลยนะคะ และอันสุดท้าย ลอยตัว ลอยตัวนั้นจะแตกต่างจากกลุ่มอื่นโดยสิ้นเชิงเลยก็คือเราสามารถมองเห็นได้รอบด้าน เหมือนในตัวอย่างภาพนี้นะคะ ในสไลด์นี้นะคะ จะให้นักเรียนดูภาพแล้วลองทายคำศัพท์กันดูนะคะ ว่าสิ่งที่นักเรียนได้เรียนมานั้นจะตอบถูกหรือเปล่า ครูมีเฉลยให้ตอนท้ายคลิปนะคะ ถ้าพร้อมแล้วลุยกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ จะตอบถูกหรือเปล่า เรามาดูเฉลยกันนะคะ คำศัพท์คำแรก คำว่ารูปแบบนูนต่ำ ก็คืองานประติมากรรมอีกรูปแบบหนึ่งที่เรารับรู้ได้เพียงแค่ด้านหน้า คำศัพท์ต่อไปนะคะ สัจจนิยม ก็คืองานศิลปะที่เราถ่ายทอดเรื่องราวจากชีวิตจริง ตาเราเห็นอย่างไร เราก็วาดไปแบบนั้น วาดให้เสมือนจริงนั่นเองค่ะ คำศัพท์สุดท้ายนะคะ ที่จะเฉลยก็คือคำว่า หัตถศิลป์ ก็คืองานฝีมือนะคะ เป็นการวาดลวดลายลงบนแก้วมัก แก้วมักก็คือแก้วที่ใส่น้ำร้อนแล้วมีหูมีฝาปิดแบบนี้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ คำศัพท์ที่เราได้เรียนในวันนี้ อย่าลืมกลับไปทบทวนคำศัพท์เพิ่มเติมนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ